สวัสดีค่ะ พบกับกี้ส้มตำแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงยอดมะพร้าวนะคะ แกงยอดมะพร้าวจ้า ใส่ชะอมนะจ๊ะ น้ำสแกงแบบ แกงแบบหน่อไม้เราเลยเนาะ เห็ดแซ่บๆเลยพี่น้อง อาจจะเสียงดังจังหน่อยเด้อเพราะว่าข้างๆเพิ่นมีการก่อสร้าง เสียงตัดเสียงอีสัง คือแกยากแต่พี่น้อง ผิวเขาแห้งแก้นางย่างก็จนบ่ได้ไหม น้ำยานางเนาะ ทำ
ข้น
คนบ่
ใส่ได้อีกเลย
อุ้ยน้ำหลายเกินที่อยากเห็นน้ำแบบว่า เห็นน้ำบ่เจาะสักหน่อยนะเพราะออกสักหน่อย
นำมาเจาะอีกแล้ว
บ่เจาะตลอด มาเลยจ้า มาแกงกันเลย
เยอะ นี่แหละ
ใส่ข้าวเบื่อไปเด้อ ง่ายๆครับคือเห็ดแกงหน่อไม้บ้านเฮานั่นแหละเนาะ หมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลย คือเฮาอัน ยอดมะพร้าวนี่มาแทนหน่อไม้เนาะ
เอา
ยอดมะพร้าวมาแทนหน่อไม้เออยอดมะพร้าวมาแทนหน่อไม้
ยาข้าวอ่อนปะ
อันนี้จะนานสุก ลงไปก่อนนะ
เอาลงก่อน
เห็ดหูหนู เห็ดฟางบัวฟักทองลงไปเลยจ้ะ มีชมด้วยชมครับชมเนี่ยไว้ทีหลังแล้วกัน น้ำปลาร้ามาใส่ก่อนนะ
นี่ใส่ใบแมงลักไหม ฮะใส่ใบแมงลักปะ
ได้ใส่ได้
ใส่ลงไป
น้ำปลาร้าจ้า นัวไหม ใส่ผักอีตูน้ำบ่
อืม
ผักอีตูน้ำจะได้หอมๆเนาะ ผักกระสดสดพี่น้อง สดแท้สดว่า
อันนี้หาง่ายเลยนะ มีตามตลาด
ซื้อที่ตลาดมาเลย ล้างก่อนนะ
เดือดแล้วผู้ชม เดือดแล้ว คนน้ำข้นมากเลย
ขอเบอร์พนันไป
มีน้ำ
เอาลงไปเลยเนาะ อันเนี้ยที่ออกหวานหวานเด้อแกงยอดมะพร้าวเนี่ยเป็นสีหวานหวานนะจังหน่อยเนาะ แซ่บเด้อ นี่นะ
หม้อน้อยไปมั้ง
พอดีแล้วกินสองเถา มาเด้อมาเด้อพายจะเพื่ออะไร ฮะ น้ำกระเด็นกระดอนใส่
บ่ฮอดห้านาทีก็ได้กินแล้วพี่น้อง ดูดู
หืมใครจะแกงซุปไว้ปานนั้นนะคะ มาเด้อทุกคนมากินนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อยู่ต่างประเทศก็มีบ่หยอด
ต่างประเทศเพิ่นก็ได้กินอยู่ดอกเพิ่นสิ เพิ่นไปตามท็อปตามซุปเปอร์เพิ่นก็สิได้กิน ที่บ้านเฮานี่ล่ะ โอ้ได้ยินเสียงหม้อข้อยโพดบ่ดังบอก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 
ได้ยินอยู่
คือสิบ่จวดจ้าดปานใดเนาะ มึงเด้อ
เป็นไง
ใส่บักพริกหน่วยใหญ่ๆเลยนะ ก็สิแซ่บ อ่อนคักอีหลี สิอ่อนอ่อนอ่อนแบบนัวๆเลยพี่น้องแกงแบบนัวๆใส่น้ำ ใส่น้ำปลาร้าแบบนัวๆน้ำปลาแดกบ้านเราแซ่บหอมๆเลยอะ มื้อก่อนก็แกงหน่อไม้เนาะ หนีบ่พ้นกับข้าวแบบนี้อีกแล้วเพราะว่ามักหลายมักกับข้าวแบบนี้พี่น้อง นางมักกับข้าวประเภทแบบนี้อะเนาะ อืม แซ่บแล้ว แซ่บหอมๆอื้อฮือ
สุดท้ายใส่หอมไป
ใส่ผักอีตู่กับผักคะเด้อ แซ่บคือเก่าเฮ็ดอิหยังก็แซ่บอีกแล้ว เฮ็ดเองแซ่บเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คนถ่ายนี่ฮ้อนได้นี่
อายทวนทวน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว ผักมันยุบแล้วก็ได้เลย
โอ้ย
โอ้คนเลยเนาะ
ขอตื่มปลาแดกจักหน่อยนัว อืม น้อยหนึ่งขาดบ่ได้แม่นัวนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้ยแซ่บเลยเด้พี่น้องสุกแล้วมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อเห็นบ่เห็ดบ่ได้ยากกับข้าวบ้านเฮาใครก็เฮ็ดตามได้เด้อถ้ามีอุปกรณ์มีวัตถุดิบติดตามได้เลยเด้อเพราะว่าพากินอีกแล้วพี่น้องแซ่บคือเก่ากับข้าวบ้านเฮาแซ่บๆยั่วๆโอ้ยคือสิแซ่บแท้เนาะมึงเด้อมึงเด้อสิพาเบิ่งคักแน่แกงยอดมะพร้าวใส่ผักคาผักอีตู่แซ่บแซ่บน้ำก็ข้นๆคักไหมข้นคักกะลีน้ำกะแซ่บๆเด้อมาเด้อจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกี้ส้มตำแฟมิลี่นะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะขายของก็แทบจะไม่มีเวลาค่ะแต่ว่าอยากลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี อยู่อเมริกาค่ะมากินด้วยกันนะคะทุกคนสวัสดีนะคะบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังพาทำอีกนะว่าจะทำอะไรกินนะคะวันนี้ขอเป็นหิวข้าวแล้วมากินก่อนเด้อพี่น้องกี้ส้มตำแฟมิลี่เด้ออย่าลืมนะครับเบิ่งหน้าคนหิวข้าวไหม
โอเค
สวัสดีครับ
เสียงมาเสียงมา
ครับบ๊ายบาย